สวัสดีครับแฟนๆทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านเดินทางไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เส้นทาง 108 จากเชียงใหม่ถึงแม่ฮ่องสอน 340 กิโล มีความโค้งนับได้ 1,864 โค้ง ก็มาดูสภาพนะครับ ที่เป็นลักษณะโค้งซ้ายโค้งขวาตรงนี้เป็นทางโค้งเลยจากอำเภอขุนยวม ถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ 1,864 โค้ง ลักษณะโค้งจะเป็นเช่นไร จุดที่โค้งและชันมากๆ จะมีการทาสีสีขาวบนถนนนะครับ ก็ท่านที่อยากไปแม่ฮ่องสอนก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าความโค้งของการเดินทางไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นอย่างไร